แต่งหน้า waterproof แบบนี้นะคะขี้เกียจมากเลยที่จะต้องมาล้างหน้านะคะ หลายขั้นตอนวันนี้หมิวมีอะไรมาแนะนำนี่เลยค่ะ Cbalm นะคะ บาล์มล้างหน้าที่คิดค้นนะคะ โดยคณะเภสัชจุฬาเดี๋ยวหมิวตักให้ดูอ่ะใช้แค่นี้พอนะคะ สามารถนะใช้ Cbalm เนี่ย แต้มไปทั่วใบหน้าเนอะแล้วก็ warm นะคะ ให้เนื้อสีขาวๆตรงนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นเนื้อน้ำมันนะคะ แล้วเขาก็จะค่อยๆเนี่ยดึงเครื่องสำอางนะคะ ที่ติดอยู่บนใบหน้าเราเนี่ยออกมาได้อย่างหมดจดเลยนะทุกคนอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มันให้ความรู้สึกแบบสะอาดผิวมากทุกคน ดูดิเครื่องสำอางที่แบบแน่นๆตอนแรกคือตอนนี้อะหลุดออกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาซับหน้าให้ดู รู้สึกได้เลยว่าแบบ สบายหน้ามากนะ ล้างหน้าง่ายมากเลยค่ะ